นั่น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 
สวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังไม่ละความพยายาม
ใน ในที่จะคลิปที่สี่แล้ว
เฮ้ย อย่าไปพูดอย่างนั้น มันดูไม่ดี แค่สองสามคลิปเอง
อ่า โอ้ยใจเราบัก โต้ใจหม้อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 ไป
ควันเว้ย
ทางโน้น
เอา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  คอปเตอร์คอปเตอร์เลยคอปเตอร์
เดี๋ยวเอาไฟมาส่องก่อน
คอปเตอร์
เออ มองเห็นหรือยัง
ดูควันไอไอนะ ไอมันหนักกลัวนะ
อ๋อฮะ เหมือนกับชโลภาพยนตร์เลย ภาพยนตร์สาว
ดึงมาทางนี้ก่อนให้มันตรงๆทางนี้หน่อย
มามา
คุณข้าว
นี่ก็กรอกข้าวกลางดึกพี่น้อง โอ้ยดึกดื่นพี่น้องเอ้ยบ่พากันหลับบ่นอน
จาก ภาพยนตร์สาว
นี่ชาวนา
อืม
ความลำบากของชาวนา
อือหือตะกองเธอ
อืมคอหวาน
หัวระหำ
ขอบ้านเลย
คอหวาน
เออ
หันหันหลังหน่อย
อ่าฮะ
หันหลังหน่อย
เอ๊ะ
หันหลังโซ่หน่อย
เอ๊ะช่วย
โชว์ดากอีก
โซดา
เดี๋ยวตัก
แล้วอย่า
ตักตัก
อย่าไปโชว์ขนาดนั้นด่าคนน่ะ
เฮ้ยบ่อยากลูกตินเลยพี่น้อง
ออกเองดูมันไป
อ๋อ
อือไฟ
อืม
อืม
แรงดีนะพี่บ่าวเนี่ย
ดูดูนี่มันดูไม่ได้เนาะ ถ้าไม่มีไฟพอดูอยู่
เออแรงเขาดีนะ นะ
ต่อไปมันดูไม่ได้ฮะนี่
อืมแรงดีแรงดีพี่บ่าวเนี่ย
อ๋อเงินก้นเอะ
เห็นฝุ่นบ่
อืมตอนนี้เขาอยากหากดักพี่บ่าวใน เอฟ ซี ดักพี่บ่าวมันเป็นตะหาก
รู้สึกว่าจะปวดท้อง เป็นห้ากับเป็นตะอยาก ฮะ
เราก็มีคนอยาก
ตอนนี้ดัก
คัปเตอร์คัป
อยู่
นี่
เตอร์ คัปเตอร์มานี่แล้วลูกแล้วมานี่แล้วอย่าไปอยู่ใกล้เขาลูก
ปิดงานให้สวย
อ่ะ
โอ้แจ๋วเลย
เอาเอิญเฮือนดากแล้วเร็ว
เอาปิดยังไงน่ะนี่ไปเอากระสอบมาเด้อกระสอบหมดเลย
เอาเอิญเฮือนก่อน
เบอร์ระบ
อืม
ถึงการกลับถกขาไม่ขึ้นเลยพี่บ่าวเรา
คิดดู คิดดูกระสอบหมดคิดดู
โอ้แจ๋ว
สวยงาม
อือหือมีตดเล็กน้อย
คิดดู
แค่ดากออกก็พอแรงแล้วยังมาตดอีก
เอาคอปเตอร์คอปเตอร์ว่าไงลูกกำลังใจที่ด
ในส่งเอ็กกี้แล้วนี่นะ
ี
ฮะ
นี่ส่งนี่
โอ้ไม่ต้องกลับล็อกอยู่อย่างนี้แหละ
นะ
เอาแล้วไม่เป็นไรแล้วแต่
นอนนี่เนาะ
อะไรก็ได้ผม
อืม
เดินกลับก็ได้ผมทำคอนเทนต์เดินกลับบ้าน
เออดีอ่ะ
อืมพอดีกับมูติงเกรอ่างลุ
หน้าหน้าสารเนาะ
วันนี้พี่เอกไม่ได้เอารถมา
เฮ้ยมันพระเด้ออยู่ไหนเด้อ
เขาเรียกอะไรนะเข้าใจป่ะ
พระใหญ่สิบห้าค่ำครับ
ไว้
อ้าวสวยงามเลยพี่น้อง
อย่าอย่าเยอะๆนะครับ
เนี่ยพี่น้อง
วันนี้เราจะไม่
อ้าว มัวแต่ มัวแต่กอกข้าวเอ้ยยังไม่ได้เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งเลยค่อย ถ้าเราไปเจอดอกไม้วิ่งกว่า คอปเตอร์ครับว่าไงลูกโอ้ยคอปเตอร์ของแม่ อาแพงคอปเตอร์ได้ไหนได้
ตัดเมี่ยงเลย
อันสิบกว่าที่
อืม
กอกข้าวเปลือกนะพี่น้องนาปรัง
ว่าไทยบ้าบ้าโตบ้าขยักกี่ละ
นะกระสอบละประมาณสามสิบกว่าโลเกือบสี่สิบ
มัดเถอะมัด
หนักมาก
นะครับ หนักสุดๆพี่น้อง
บอกมัดมันไว้แน่นบ่
เออ
เอาตัวบ่ค่อยจากแน่น
มือกักบ่มักนั่นมัดกระสอบ
มันมาหักกระดาน กระดาษเนาะ
นี่ เอฟ ซี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จนะก็ต้องอ่ายัดใส่กระสอบ
ยัดใส่กระสอบแล้ว
รอ
ไม่นานนะ
รอจำหน่าย
เตรียมไม่นานนะเตรียมตัวไถดำใหม่
อันนี้คือยัดใส่กระสอบนี่คือรอราคาเนาะ
รอรอซื้อ
แม่น
รอรอราคาข้าวมันมันราคาแพงแล้วก็ออกมาขาย
ตอนนี้เขายังไม่ซื้อ
นะ
เราซื้อแล้วแต่ราคายังไม่เร้าใจ
อ่ะ เอาเดี๋ยว
ก็
ราคายังไม่ถึงใจ
เอาหน่อยเอา
ก็คือ
เอาเบอร์ก้มก้มเออ
ต้องรอราคานะ
อืม
เอฟซี
อืมเอาเอา
อืม
เออเออ
อืม
รอราคาที่เร้าใจกว่านี้
อืม
อืม
โอ้ยหน้าฝนไม่มาเนาะ
นะครับ อืม
อาบน้ำนี่มีเรื่องตอนนี้
เออแต่ยังบอกเจอแค่บุญคุยด้วยจะนอนเนี่ย
ยัง
กูก็เดาได้เลยแหละมาวุฒอ๋อดอกเดาบุยเนี่ยดิเนี่ย
ยังประทันขึ้นรถอย่าเฝ้าอาบได้ ขอแรงให้มันสุดๆยังไม่ขึ้นรถไถเลย
อืม
อ่า
เก็บ
ตอนนี้
ฮะ
อีกนะ
เหลือขึ้นรถไถ
รอขึ้นรถไถ
อ๋อลมเพลงมาเนี่ยแล้วตรงที่กลับเนี่ยแล้ว
อืม
อืม
สิบ้าง
ก็เต่าสุดตวดเลย
อืม
เอามัดละเถอะ
อย่าฟ้าวกูหมาย อ่ะมัดไหนมือมัดปัน มัด
มัดบ่
มัด
จะเป็นว่ามันล่ะ
มัด
มันดูวิธีการมัด
อืม
วิธีการมัดแก
ดูวิธีการมัดข้าวนะ เอฟ ซี
มัดกระสอบ
เออมัดกระสอบมัดกระสอบ
อืม
มัดข้าวทำไม
อืม
รถเกี่ยวแล้ว
อันดับแรกนะเราก็
เราก็ยุ้มปากมัน
จับ จับแบบนี้แล้วก็ตบ
อ่าฮะ
อ่า ตบตบดาบก่อน
อืม ตบดาบก่อน
ตบดาบข้าว
นี่ เอฟ ซี
ยินเสียง
แล้วก็ทำอย่างนี้นะพี่น้อง นี่
จีบจีบ
นี่
จีบข้าวอ่าฮะ
อืม อืม อืม
ขนมจีบนะขนมจีบก็จะ
โอ้อันนี้รู้สึกไม่ค่อยเต็มกระสอบเท่าไหร่
ไม่เป็นไรมันจะได้เยอะ
อ่ะ
อย่าเต็มมาก
อืม แล้วก็อย่างนี้ อืม ต้องสองรอบนะ รอบเดียวมันจะไม่อยู่พี่น้อง
เจอ
แล้วก็หมุนหมุนหมุน
จะอาบเจอวะ
หมุนหมุนแบบนี้ ถ้าหมุนแบบนี้คือจบเลย นี่
อาเจ้าเอาเจอ
ไม่ออกนะ เอฟ ซี
มีกี่กระสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยวผมจะโชว์มัด
อ่ะ
อืม
เจ็ดกระสอบสวยๆว่าแบบ นี่ลองกูนอน เส้นกูได้ได้แบบไหนวะ
อืม
ใช่ยังไงได้หรอกวะ รู้ว่าพี่เอ้ย
นี่คือการมัดสอบข้าวนะ เอฟ ซี ส่วนใหญ่คนที่มัดกระสอบข้าวเป็นเนี่ยจะคนที่เคยทำนาเนาะ อืม ต้องเขย่าให้มันแน่นอีกนิดนึง อืม นี่ เอฟ ซี แบบนี้นะ นี่นะแบบนี้ ต้องทำแบบนี้นะพี่น้องไม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย เหมือนมันจะล้มเลยเอาตัวนี้ก่อน อืมต้องมีเสียงแอดแอดหน่อยนึงนี่คือแจ๋วเลย อ่ะ มัดสอบข้าวนะพี่น้อง อืม ต้องเขย่านิดนึงนะให้มันแน่นนะพี่น้อง อืม ต้องดึงแน่นๆไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดออกมา นี่แบบนี้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ขาลอยเลยเฮ้ย มัดกระสอบข้าวหน่อยเดียวขาลอย โอ้ โหโอ้ตกใจหมดเลย อืม โอ้ เหมือนซ้ำเติมเมื่อวานเนาะ เมื่อวานปูกระเบื้องปวดหลัง มาวันนี้ซ้ำอีก อืม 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 โอ้ อันนี้มัดกระสอบข้าวนะสิ นี่คือการมัดกระสอบข้าวที่ถูกวิธี สองสามรอบได้ยิ่งดีนะพี่น้อง ยังไม่ได้ก็เอาสักสองรอบไป มัดเนี่ยสองรอบ อันนี้จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะเขาจะไม่ได้ใช้เชือกนะ เอฟ ซี จะใช้อ่า ไอเนี่ยนะเอามาจากต้นไผ่นะพี่น้อง แล้วก็ เอาไปตากแดด ทำให้มันเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ไปตากแดด แล้วก็เวลาจะใช้ก็เอามาชุบน้ำมันก็จะเหนียว ไม่ขาดนะ เอฟ ซี เหมือนเชือกเลย เหมือนเชือกวิเศษ เรียบร้อยนะ เอฟ ซี นี่คือการมัดข้าว เจ็ดกระสอบภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับ นี่นะ ถ้าเป็นอยู่ในเมืองเขาก็จะใช้เชือกฟางเนาะ ในการมัดปากกระสอบนะแต่ว่าแถวบ้านบ้านนอกเราก็จะใช้เป็นอย่างนี้ นะตอกมัดข้าวนะ เอฟ ซี นะครับในการมัดเนาะ โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้สวัสดีครับ